เอาละฮะ สวัสดีท่านผู้ฟังนะครับ แล้วก็นักลงทุนทุกๆท่านเลยนะครับ พบกับผมนะครับ TepLucifer ประจำวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ครับ วันนี้เช่นเคยนะครับ ผมมีพรีวิวและวิเคราะห์ดีๆมาฝากทุกท่านกัน ผิดถูกเป็นอีกเรื่อง แต่ข้อมูลที่นำมาฝากให้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนครับ ชัวร์จัดชัดเจนต้อง TepLucifer เท่านั้นครับ วันนี้ผมขอจัดคู่เด็ดนะครับ คู่ใหญ่ในค่ำคืนนี้มาฝากกันนะครับ ขอยกไปในรายการฟุตบอลยูฟ่ายูโรป้าลีกฤดูกาลที่ สองพันสิบเก้าถึงสองพันยี่สิบ ครับ รอบชิงชนะเลิศ ระหว่างเซบีย่าพบอินเตอร์มิลานครับ คู่นี้จะลงเตะกันในเวลาตีสอง สนามแข่งนะครับ เป็น RheinEnergieStadion ประเทศเยอรมนีครับ สถิติการพบกันของทั้งสองทีมนะครับ เจอกันเมื่อปี สองพันแปด นะฮะ ในรายการกระชับมิตรเป็นอินเตอร์มิลานเสมอกับเซบีย่าศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับ เรามาดูสภาพความพร้อมของทางฝั่งเซบีย่ากันก่อนนะครับ ห้านัดหลังสุดของเซบีย่านะครับ ชนะสี่ เสมอหนึ่ง แพ้ศูนย์ครับ โดยนัดล่าสุดพวกเขาสามารถเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งได้ครับ ด้านสภาพทีมของยูเลียนนะครับ โลเปเตกีเนี่ย ถือว่าทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากครับ ในรอบสี่ทีมสุดท้ายนะครับ ด้วยการเอาชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับ เต็งหนึ่งของรายการนี้ด้วยสกอร์สองประตูต่อหนึ่งครับ เมื่อคืนวันอาทิตย์ที่ผ่านมา อย่างที่รู้กันอยู่ครับ เซบีย่าคือเจ้าแห่งรายการนี้จริงๆครับ เข้าชิงทีไรแชมป์ตลอดครับ และต้องมาโคจรพบกับอินเตอร์มิลานครับ ที่ฟอร์มกำลังร้อนแรงสุดๆในในรอบนี้นะครับ ดูแล้วเนี่ยรูปเกมถึงจะออกมาสูสีคู่คี่กันนะครับ ต้องระวังการสวนกลับของทัพงูใหญ่ให้ดี เพราะว่าชัตเตอร์โดเนตที่ว่าแน่ๆนะครับ ยังพลาดท่าให้กับเกมสวนของอินเตอร์มิลานและโดนไปด้วยสกอร์ ห้าประตูต่อศูนย์ด้วยเช่นเดียวกันครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับ มีตัวหลักนะครับ มีผู้เล่นตัวหลักบาดเจ็บอยู่เพียงคนเดียวคือเซบาสเตียนนะครับ คอเซีย ที่ไม่สามารถลงมาลงมาช่วยในเกมนี้ได้อย่างแน่นอนครับ คาดว่า สิบเอ็ด ตัวจริงของทางฝั่งเซบีย่านะครับ ผู้รักษาประตูเป็นโบโน่ครับ กองหลังเป็นนาบาส คุนเด้ คาร์ลอส และเลกิลอนนะครับ กองกลางเป็นบาเนก้านะครับ เฟอร์นันโด และจอร์แดนนะครับ ส่วนกองหน้านะครับจะมีซูโซ่นะครับ อองเนไซนะครับ และโอคัมโปสครับผม เรามาดูกันทางด้านของอินเตอร์กันบ้างนะครับ ผลงานใน ห้า นัดหลังสุดของอินเตอร์นะครับ ต้องบอกเลยว่าทำผลงานได้ยอดเยี่ยมมากครับ พวกเขาเอาชนะ ห้า นัดรวดเลย โดยนัดล่าสุดนะครับ พวกเขาสามารถถล่มชัตเตอร์โดเนตด้วยสกอร์ ห้า ประตูต่อศูนย์ครับ รองแชมป์อย่างกันโซซิเรอานะครับ ผ่านเข้ารอบสี่ทีมสุดท้ายได้อย่างไม่ยากเย็นเท่าไหร่ครับ โดยการถล่มชัตเตอร์โดเนตขาดลอย ห้า ประตูต่อศูนย์ ในคืนวันจันทร์ที่ผ่านมาครับโดยในรอบชิงนะครับ พวกเขาจะต้องมาเจอเซบีย่าย่อมไม่ใช่งานง่ายแน่นอน ต้องดูว่าอันโตนิโอคอนเต้ครับ มีวิธีรับมือกับแนวรุกสุดอันตรายของคู่แข่งได้อย่างไร รวมถึงต้องดูฟอร์มของสองหัวหอกที่ร้อนแรงที่สุดในเวลานี้อย่างมาร์ติเนสและลูกากูครับ ว่าจะยังสามารถระเบิดท็อปฟอร์มนะครับ ถล่มประตูในเกมวันนี้ได้ก่อนหรือไม่ครับ ความพร้อมก่อนเกมนะครับยังไม่สามารถใช้งานมาติอาสเวซิโนครับที่มีอาการบาดเจ็บอยู่ส่วนผู้เล่นคนอื่นนะครับฟิตพร้อมเป็นตัวเลือกในเกมนี้ทั้งหมดครับ เรามาดู สิบเอ็ด ตัวจริงของทางอินเตอร์มิลานกันบ้างนะครับผู้รักษาประตูนะครับฮันดาโนวิชครับกองหลังก็คือบัสโตนี่นะครับเดอะฟรายนะครับแล้วก็โกดินกองกลางก็จะมีแอสลียังนะครับบาเรล่าโบเซวิสครับกาลิอาดินีครับและดีอัมโบซิโอครับกองหน้านะครับคู่หูห่ออันตรายเลยลูกากูจับคู่กับมาร์ติเนสครับสถิติที่น่าสนใจนะครับของคู่นี้นะฮะเกมนี้จะเป็นนัดแรกที่ทั้งสองทีมโคจรมาพบกันนะครับซึ่งในรอบชิงชนะเลิศยูฟ่ายูโรป้าลีกสิบเอ็ดปีหลังสุดนะครับคู่นี้ถือว่าเป็นคู่ที่หกนะครับ ที่ทั้งสองทีมเนี่ยเจอกันเป็นครั้งแรกโดยครั้งล่าสุดคือรอบชิงชนะเลิศเมื่อปี สองพันห้า ถึง สองพันสิบหก ครับที่เซบีย่าเอาชนะลิเวอร์พูลได้ด้วยสกอร์สามประตูต่อหนึ่งครับ เซบีย่าจัดว่าเป็นทีมที่ประสบความสำเร็จในรายการนี้มากที่สุดครับด้วยทำสถิติเข้ารอบชิงชนะเลิศได้ถึงหกครั้งรวมทั้งปีนี้ด้วยและที่ผ่านมาพวกเขายังคว้าแชมป์ทุกครั้งที่ทะลุเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศได้ถึงห้าสมัยนะครับ เกมนี้จะเป็นนัดที่สิบของอินเตอร์มิลานครับที่สามารถเข้ารอบรองชนะเลิศนะครับในทั่วยุโรปซึ่งครั้งล่าสุดเนี่ยพวกเขาเนี่ยต้องย้อนกลับไปเมื่อปี สองพันสิบ ครับในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกที่เอาชนะไบเยิร์นมิวนิกด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์ครับโดยนับเป็นทีมที่สามในอิตาลีครับที่สามารถเข้าชิงถ้วยยุโรปได้ถึงสิบครั้งนะครับรองจากเอซีมิลานและยูเวนตุสครับ มีเพียงสองทีมที่เคยทำสถิติในรอบชิงชนะเลิศนะครับในถ้วยยุโรปติดต่อกันมากกว่าเซบีย่าห้าครั้งคือลิเวอร์พูลครับหกครั้งและเรอัลมาดริดเก้าครั้งครับ หากอินเตอร์มิลานนะครับเอาชนะเกมนี้ได้เนี่ยพวกเขาจะทำสถิติชนะคู่แข่งในฟุตบอลยุโรปติดต่อกันหกเกมครับได้เป็นครั้งที่สองในประวัติศาสตร์สโมสรเลยทีเดียวเซบีย่าไม่เคยแพ้ในรายการยูโรป้าลีกรอบน็อกเอาท์ที่แข่งกันแบบนัดเดียวรู้ผลเลยนะครับในประวัติศาสตร์ของสโมสรครับ สถิติของเขาคือแปดเกมนะฮะชนะหกเสมอสองครับแพ้ศูนย์ครับเกมนี้นะฮะจะเป็นนัดชิงชนะเลิศฟุตบอลยุโรปครั้งแรกในชีวิตการเป็นผู้จัดการทีมของอันโตนิโอคอนเต้และยูเลียนโลเปเตกีครับเซบีย่าทำสถิติไม่แพ้ใครในทุกรายการติดต่อกันถึงยี่สิบนัดครับด้วยการชนะสิบเอ็ดเสมอเก้าครับ โรเมลูลูกากูครับยิงประตูให้กับอินเตอร์มิลานมาแล้วเจ็ดนัดติดต่อกันในฟุตบอลยุโรปของฤดูกาลนี้ครับโดยได้แปดประตูและสี่แอสซิสต์หากนับรวมทั้งซีซั่นของอดีตนักเตะแมนยูนะครับรายนี้เนี่ยยิงไปกว่าถึงสามสิบสามประตูในทุกรายการมากที่สุดนับตั้งแต่ซามูเอลเอโต้ครับเคยทำเอาไว้ที่สามสิบเอ็ดประตูในปี สองพันสิบ ถึง สองพันสิบเอ็ด ครับ เซบีย่าเป็นทีมที่มีนักเตะทำประตู ได้ในยูโรป้าลีกมากที่สุดนะครับ ถึงสิบเอ็ดคนเป็นอันดับสองรองเพียงแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับที่มีนักเตะทำประตูได้ถึงสิบสองคนในฤดูกาลนี้ครับ จากการวิเคราะห์ของผมนะครับเลือกเชียร์งูใหญ่อินเตอร์มิลานครับรอบนี้แม้ว่าพวกเขาจะเข้าชิงกับราชาถ้วยนี้อย่างเซบีย่าที่เข้าชิงห้าครั้งและไม่เคยพลาดแชมป์เลยสักครั้งเนี่ยนะครับก็ตามทีแต่ถ้ามองว่าองค์ประกอบโดยรวมนะครับถ้าเทียบทีมกันแล้วเนี่ยอินเตอร์มิลานพวกเขายังดูค่อนข้างแข็งแกร่งมากกว่าครับถ้าวัดกันที่จังหวะที่เด็ดที่ขาดในเกมนัดชิงนะครับที่เล่นภายใต้ความกดดันที่สูงแบบนี้แล้วถือว่าอินเตอร์ทำได้ดีกว่านะครับอาวุธดูหนักกว่าและดูหลากหลายมากกว่าน่าจะเป็นฝ่ายทำผลงานได้ดีกว่านะครับเกมนี้ทำให้ดูแล้วเนี่ยน่าจะเลือกผู้ชนะในเก้าสิบนาทีมองไปที่อินเตอร์มิลานดูดีมีภาษีกว่าแน่นอนครับสำหรับใครนะฮะที่ชอบการวิเคราะห์ของผมอย่าลืมกด Subscribe ในช่อง YouTube Channel ให้ผมด้วยสำหรับวันนี้ผมขอลาเพียงเท่านี้ครับพบกันใหม่ในโอกาสหน้า บ๊ายบายครับ